นี่แหละครับผมเนาะ แม่ปูสวัสดีค่ะนะครับเนาะ คุณแม่สำราญครับผม สวัสดีค่ะ คุณปายมนาดนะครับ ทุกท่านนะครับเนาะ ครับผม ตาจลีก็คอมเมนต์คือบ่ไหลพี่น้อง คนสวยนะครับ <laughs> สวดปพ คนสวยเนาะครับเนาะ ครับผม คุณจิรินทาชาแนล สวัสดีจ้า ฟังครับผม หมุนอยู่ติ้วติ้วแล้วพี่น้องเนาะ ครับผม ใจแล้วครับ ครับผม อยู่กับอาหารการกิน เฮ็ดครัวก็เฮ็ดไปส่งเพื่อนๆ ไปเด้อ คุณเตือนใจเนาะ ครับผม ขยันขยันขี้เติบ แม่ปูครับผม ทักทายค่ะ <laughs> ทักทายค่ะ เตือนใจสินธรนะครับ แม่ปูเนาะครับเนาะ แต่ทีนี้ก็แวะไปเยี่ยมทุกบ้านเนาะครับเนาะ บางทีบางบ้านก็ไปบ่ทันฮอด บ่ทันถึงก็ขอโทษครับผม แต่บ่เปิดครับผม แต่แค่เพื่อนบ้านหลังใหญ่ๆ เพิ่นก็เปิดคือกันเนาะครับ เปิดทักทายเพื่อนๆ ทุก ครับผม อาทิตย์ ศรีมหาพรหมครับ ส่วนมากสิหลายมา มันติดแต่ภาพนิ่งนะครับ <laughs> เนาะ คุณประไพก็ได้ ครับผม เจ้าว่าโลดันตาชลี ครับผม ลบหมู่นั้นออกกัน กับแดงมันก็สิหายเองเด้อครับเด้อ คุณประไพเนาะ จะปอมลำพู ผู้เก่งเองเราตายพี่น้อง สวัสดีชาวเดียวชาวจีเจอทุกคนครับผม สวัสดี ก้อยเอาเพื่อนๆ เนาะครับเนาะ วิธีเกี่ยวก้อยกับเพื่อนเนาะครับเนาะ จุกก้อยเป็นเพื่อนครับผม กดกลางคำเนาะครับเนาะ ตาชลีครับ ก็ว่าได้ตอบเวลาเดียวกับรอบเรากับ ขอบคุณครับ ผมจะเปิดบ้านครึ่งชั่วโมงเนาะครับเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเนาะครับเนาะ ถึงจะรอดย่าน ที่มีอยู่คลิปหนึ่งเด้อ คุณแม่เพ็ญจันทร์เนาะ ครับผม ตรงนี้อันนึง ก็บอกให้เราไปเนาะ ตรวจเฟซเก่าของเราเนาะครับเนาะ เราเฟซเราโดนครับเนาะ โทรศัพท์ก็บ่ได้บาย เพ็ญจันทร์ ปนาจิต เสิร์ฟเสิร์ฟจ้าเพื่อนเพ็ญนะครับ แม่ผมมื้อนี้ทางบนฝนตกบ่เนาะครับผม มื้อนี้ฝนตกนะครับเนาะ ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับเนาะ ฝนตกฟ้าร้องบ่ได้ไป ตาชลีก็แวะไปเยี่ยมทุกบ้านเนาะครับเนาะ บางทีบางบ้านก็ไปบ่ทันฮอด บ่ทันถึง ก็ขอโทษ มาแล้วก็เกี่ยวก้อย ตอนนั้นก็กดถูกใจตัวเองนะครับเนาะ ที่คอมเมนต์ตัวเองพูด พิมพ์ไปมือ ห่างทั้งทุกข์ให้สนุกทั้งกาย ให้สบายทั้งใจ ให้ผ่องใสทั้งเนื้อครับผม โรคาไข้หวัดไอให้ไกลห่าง แต่ก่อนนะ พ่อชาลีเขาไปเห็นแม่ปู แม่ปูเขาก็ดันมาครับผม ไปคอมเมนต์แม่ปูไม่ได้ เขาไม่ทราบ ห่างทั้งทุกข์ให้สนุกทั้งกาย ให้สบายทั้งใจ ให้ผ่องใสทั้งเนื้อครับผม โรคาไข้หวัดไอให้ไกลห่างจากต่างประเทศครับผม ขอตัวเด้อค่ะ คุณตาเพื่อนๆ นะครับ สวัสดีค่ะ คุณไอ้เนะ เอารูปตัวนี้มาบังพี่น้อง เดี๋ยวนั่งทีเนาะครับเนาะ การเชื่อมต่อช้ามาบังอีกเนาะครับเนาะ สู้ๆ ไปด้วยกันนะครับนะ คุณเตือนใจเนาะครับผม การเชื่อมต่อช้ามาบังเนี่ยเนาะครับ <laughs> ครับผม แม่ปูครับผม แม่ปูก็มาบอกพี่น้องเนาะครับผม คอมเมนต์กำลังสิไหล สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีแม่ปู โอ้ แม่ที่แวะมาเป็นกำลังแรงใจตา ครับผม บ่มีหยังทักทายนะครับผม โอ้ สวัสดีค่ะ คุณแม่พวงมณีมงคลนะครับเนาะ แม่พวงมณีขอตัวไปแล้วเนาะครับ คุณแม่ประหยัดเนาะ ครับผม จับไม้จับมือครับผม ตาชลีบ่ฮู้เคลื่อนย้ายมาได้เคลื่อนมาอยู่ตรงนี้ ฮู้จักแล้วพี่น้องเนาะ ครับผม 6 นาทีละผ่านการตรวจสอบแล้วเนาะครับเนาะ มาเปิดตาการมองเห็นเนาะครับเนาะ ใครมีอะไรถามได้นะครับเนาะ โอ้ย คุณสุดใจจันทร์สดนะครับเนาะ คุณสุดใจจันทร์สดเนาะครับเนาะ ถาม <laughs> คุณจุดเนาะ สวัสดีค่ะ อุดมพร เย็นจุละเนาะครับเนาะ แม่ปูเนาะครับเนาะ ครับผม ผมพอดีมาเก็บเสื่อนะครับเนาะ แม่ <laughs> สำราญนะครับเนาะ ผมตาชลีก็ทักทายเพื่อนๆ เอา 40 นาที ตำกับกุ้งเนาะครับเนาะ ส้มตำกับกุ้งน่าทาน โอ้ย อยากได้หรือมีแต่ของอร่อย น้ำลายหก ใจสินทรครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับเนาะ สวัสดีครับ แม่อำพึง ดอนชน นะครับเนาะ สวัสดีค่ะ คุณอาทิตย์เนาะครับ คุณแม่อุดมพรนะครับ แม่ปูกำลัง เนาะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ ขอบคุณมากๆ ครับ ที่กดไลค์กดหัวใจให้เนาะครับเนาะ ไป มีหน้าเน็ตหมุนติ้วติ้วเลยเนาะครับเนาะ ครับผม สวด ไม่น่าจะเก็บเวลายากเนาะครับเนาะ พรสวรรค์เยอะเลยครับเนาะครับเนาะ คุณสำราญก็เกี่ยวก้อยกับแม่ปูเพิ่ม สวัสดีคุณถาวร แก้วเพิ่มนะครับ แม่อุดมพรนะครับเนาะ คุณถาวรนะ คุณจิรินทาแชนแนล โอ้ ลมอะไรเนาะครับเนาะ ลมพัดแต่พาคุณนะ ปังปังจ้า ขอบคุณหลายๆ ครับ แล้วมาแล้วก็เกี่ยวก้อย ตอนนั้นก็กดถูกใจตัวเองนะครับเนาะ ที่คอมเมนต์ตัวเองพูด พิมพ์ไปเมื่อ เหลือแต่ห้องเจ้าของนะครับเด้อเนาะ แม่พวงมณี เวลานาทีมันสิได้เดินไวเนาะครับเนาะ ครับผม อยู่เนาะครับเนาะ แต่ก่อนนะพ่อชาลีเขาไปเห็นแม่ปู แม่ปูเขาก็ดันมาครับผม ไปคอมเมนต์แม่ปูไม่ได้ เขาไม่ทราบ สวัสดี สวัสดีครับ เพื่อนรักนะคะ คิดถึงนานๆ แล้ว อาหารการกินกินดีนะพี่น้อง ครับผม <coughs> ก็แยกแยะเนาะพี่น้องเนาะ อาหารการกินเนาะ คุณจิรินทาเนาะ <laughs> ครับผม เพิ่นก็บ่ตามเพื่อนๆ เนาะ ก็บ่หาห่างทางทุกข์ ให้สนุกทางกาย ให้สบายทางใจ ให้ผ่องใสทางเนื้อครับผม โรคาไข้หวัดไอให้ไกลห่าง สติ ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ สวัสดี AI ก่อนนะครับ กับเฟซบุ๊กกับผม กับเพื่อนๆ แถวเดียวตัว และผู้มารับชมและผู้อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ นะครับเนาะ อาจจะรีบมาเปิดบ้าน <coughs> ลงท่งลงทางกะถ่ายแต่วิวในท่งนาเนาะครับ ทักทายเพื่อนๆ เนาะครับ ยายพรนะไปต่อจ้า พี่ชาลี เราขอบคุณหลายๆ ครับ ยายพรก็ขอคุณแม่ถาวรเนาะครับเนาะ ถาวร แก้วเพิ่มเนาะครับ ใส่นี่เนาะ <laughs> ครับผม แม่เพ็ญจันทร์ก็อยู่ไกลเนาะครับเนาะ อยู่ทางระยอง บ้านฉาง <laughs> ทางบ้านฉางระยองเนาะครับเนาะ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์นิ่งอีกแล้วเนาะครับเนาะ ขอบคุณมากๆ ครับ นะกด เวลามันสิปังครับผม เพื่อนๆ พักเที่ยงสิได้แวะเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ พักเที่ยงช่วงเที่ยงนะครับเนาะ คุณแม่สำราญเนาะครับเนาะ แม่สำราญก็ ครับผม พรสวรรค์เยอะนะครับเนาะ คุณแม่สำราญเนาะครับเนาะ แม่เพ็ญจันทร์ สวัสดีทักทายแม่อำพึงเนาะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทั้งหกบ้านหกดวงตานะครับเนาะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจตาเชอรี่เนาะครับเนาะ แห่งนากา ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับกำลังใจแม่ประหยัดนะครับเนาะ คุณแม่ประหยัด นาบำรุงเนาะครับเนาะ ขอบคุณมากๆ แม่สุดใจ จันโทนะครับเนาะ ครับผม มื้อคืนบ่ได้ทักทายเนาะครับเนาะ โดน ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ถ้าไอ้คอมเมนต์บ่ไหลพี่น้องเนาะ ครับผม ไหลอยู่ดีละพี่น้อง คอมเมนต์หลั่งมา หลั่งมา ขอบคุณทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีจ้านะครับเนาะ คุณยายพรนะครับเนาะ อำเภอก็สวัสดีเนาะ ตรงกันจากคอมเมนต์กดไปบ่ถืกหม่องเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม